ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พ้อกันกับช่อง ทำมาหากินบายครูเน่งซัมปะปีนะครับผม คลิปนี้ผมจะนำเสนอการติดตั้ง ระบบตีน้ำเพิ่มเติมนะครับ การตีน้ำในบ่อกุ้ง ที่ผมติดตั้งไปในคลิปก่อน มีข้อเสียเกิดขึ้นก็คือ น้ำบ่สามารถที่จะ วน มาถึงปลายบ่อด้านนี้ครับ ความกังวลก็คือย่านกุ้งขาดอ็อกซิเจนตายนะครับผม ก็เลยมีความจำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มเติมนะครับ พวกทุ่นใบพัดนะครับขอต่อ ย่อย ที่จะเอามาต่อกับแป๊บประปา และก็ต่อจาก ระบบเดิมที่ตั้งไว้ นะครับ มาว่างในตำแหน่งประมาณนี้นะครับผม เพื่อที่จะให้มันสามารถ ตีน้ำได้ ทั่วบ่อนะครับออกซิเจน กระจายไปทั่วบ่อ น้ำวนไปทั่วบ่อ นะครับ เดี๋ยวก็ลองเบิ่งคือกันครับ ว่ามันจะเป็นดังที่คิดไว้บ่ นะครับผม ครับ สำหรับการปรับปรุงเครื่องตีน้ำของผมก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ ใช้คำว่าน่าจะ เพราะว่าเผื่อมีการปรับปรุงอีก แต่ดูแล้วก็สามารถตีน้ำให้มันวนได้ครับ แถมยังตีได้ทั่วบ่อนำครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 6 ใบพัดนะครับ แล้วก็ใส่ท่อแป๊บต่อมาจากตัวเดิมอีก 3 ท่อนครับ ก็ประมาณ 18 เมตรครับ ท่อนละ 6 เมตร ก็จะสังเกตว่าน้ำนะครับ วนรอบ หมุนรอบบ่อได้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะมีอ็อกซิเจนเพียงพอในตอนกลางคืนครับ เวลาตีน้ำนะครับผม ส่วนอีกบ่อหนึ่งนั่นผมบ่เพิ่มครับ เพราะว่ามันมีลักษณะกลมมน และก็น้ำสามารถวนรอบได้ดีครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ สมกับที่ลงแฮงไปตั้งหลายครับ ว่ายน้ำลงไปปักหลักนะครับ ปักทุ่นให้มันอยู่ ตั้งให้มันตรงนะครับ ใช้เวลาพอสมควร ถ้าน้ำมันตื้นกว่านี้ก็จะเฮ็ดง่ายครับ พอดีว่าสระผมมันน้ำเลิก 2 เมตรกว่าๆนะครับ หม่องตื้นก็มีหน่อยเดียว ก็ถือว่าทั่วบ่อนะครับ สำหรับบ่อนี้ ส่วนบ่อนี้ก็มีแค่สี่ใบครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเพิ่มอีกจักใบ พอดีว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วก็เลยยังบ่เพิ่มครับ เพราะว่าใบผมก็เหลืออยู่นะครับ ซื้อมาเผื่อไว้ อันนี้ก็เฮ็ดหลังคาให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ มีมอเตอร์ แล้วก็ผมก็เอากระสอบนะครับ พันรอบไอ้ตัวย้อยไว้ครับ เพราะว่าเผื่อมีอันตรายเกิดขึ้น ถ้าเดินไปไกลนะครับ ส่วนกระแสนะครับ กินอยู่ที่ประมาณนะครับ 5 แอมป์นิดๆนะครับ 5 แอมป์นิดๆ ถ้าคิดเป็นวัตต์ออกมาก็ประมาณ 1,100 1,200 วัตต์นี่แหละครับ อัตราการกินไฟกินพลังงานนะครับ ต่อชั่วโมงประมาณ 1,200 วัตต์นะครับ ค่าไฟก็คงจะตกอยู่หลายบาทต่อคืนนะครับ แต่ก็ถ้ามันได้ผลก็น่าจะคุ้มค่านะครับ สำหรับค่าไฟที่เสียไป สำหรับคลิปการเฮ็ดเครื่องตีน้ำของผมก็จบลงเพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่ผมทดลองเฮ็ดทดลองใช้นะครับ สำหรับท่านผู้ติดตามทุกคน ขอบคุณที่ติดตามคลิปครับ สวัสดีครับ